ตอนที่แล้วมันไม่แหลกขนาดนี้
ลองตั้งเป็นภาพกระดาษแล้วเปลี่ยนเป็นภาพแบบตัวละครสิ ไม่แหลก
ตั้งค่าเป็นแบบ
มาแล้ว
ไม่มีชีวิตชีวาเลย
อ่ะเตรียมเลยเตรียมเลยมาแล้ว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 
ตายดิเฮ้ยตายดิเอาตายดิเฮ้ย
มาทางบนด้วย มาสองทางนะมาสองทางนะ
ไอ้โม่ตายละ
ไหนล่ะเฮ้ยมันอยู่ไหนล่ะเฮ้ย
แหลกมากอ่ะ โอ้ย
มันมาสองทางนะบวกไปบวกไป
ไหนล่ะเฮ้ย
ดันขึ้นดันขึ้นซ้ายกลางหน่อยดันขึ้นไอ้ดันขึ้นขวากลางหน่อยดันขึ้นขวากลางหน่อยเร็ว ดันขึ้นไปดันขึ้นไปอ่ะทุกคนขึ้นมาครับอ่ะดันขึ้นมาครับดันขึ้นมาอ่ะดันขึ้นมาแล้วรวมเลยครับ
ลองของอยู่ตี้ใครอ่ะ
ลองของไม่มีเก๊กไม่ต้องถามเลย
ป้าไม่มีเก๊กได้ไง
อยู่ตีดาบนั่นแหละ
หรอ
เอ้าทำไมถึงตีกันไม่มีเก๊กหมด
ฟินิกหมดเกลี้ยงฟินิกหมดเกลี้ยงโอเค
รวมรวม
มาฝั่งนี้ดิตี้กูอ่ะฝั่งเดิมอ่ะ
เออฝั่ง
ฝั่งเดิมเลย
เออ